ต้องมีความรอบรู้ ความจำเป็นเลิศ และมีศาสตร์และมีศิลป์ในจิตวิญญาณ เมื่อความบันเทิงต้องปรับรูปแบบไปตามกาลสมัย จากหมอลำกลอน ได้พัฒนาไป เป็นหมอลำเพลิน จนเป็นลำเพลินกกขาขาวในเวลาต่อมา
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดที่เจ็ดในชื่อชุดลำเพลินกกขาขาวโดยโรงเรียนเดชอุดมอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ขอขอบคุณผู้บริหารโรงเรียนเดชอุดมนะคะ ประกอบด้วยท่านรองผู้อำนวยการสุรพันธ์ศิลปศาสตร์ รองผู้อำนวยการชาตรีสุขช่วย รองผู้อำนวยการกิติคุณเกลี้ยงเก่า และรองผู้อำนวยการชัยวัฒน์แสงทองค่ะ ขอบคุณให้ ขอบคุณฝ่ายบริหารขอเชิญชวนทุกท่านปรบมือให้เกียรติกับฝ่ายบริหารโรงเรียนเดชอุดมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
และนะครับพระเอกหมอลำนะครับที่เห็นชุดสีเหลืองนี่เป็นนักร้องนะฮะ เขามีเพลงเป็นของตัวเองแล้วนะครับนี่
เหรอคะ
เป็นอาจารย์ที่โรงเรียนเดชอุดมนี่เองครับ
โอเคต้องขอขอบคุณนะคะคุณครูผู้ฝึกสอนนายสลักเกียรติทองทัพ นางสุภาวดี ประสบานนางสาวอังสุนิตวรรณลีค่ะและคุณครูในกลุ่มสาระศิลปะด้วยนะคะขอบคุณผู้แสดงทุกคนและคณะครูทุกท่าน น้องไทย
ครับผม โอ้อยากฟอนใส่ครับพี่แอนครับ
ลำเพลินกกขาขาวกกขานี่คือต้นขา
ขาขาวขาวสาวหมอลำเนี่ยแหละครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ หางเครื่องหน่อยฮะนี่
แต่เธอ
กกขาขาวสาวหางเครื่องครับ
โอ้โหน่ารักมากเลยนะคะ
เบิ่งที่ละครับนี่น้อยๆนี่ครับ ผู้สาว
เขาเรียกว่าเป็นหมอลำยุคใหม่
ครับผม
แล้วบรรจุไว้ในศิลปหัตถกรรมด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เป็นเป็นการแสดงหมอลำกกขาขาว
ขอขอนิดนึงได้ไหมฮะ อะไรประมาณนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมขาขยับตัวไปได้เลยนะคะ
เดี๋ยวนี้นามีพัฒนาการเดี๋ยวนี้นามีพัฒนาการได้ประสานเสียงลำของดนตรีกลอง เสียงกลองพินแคนขยับ เสียงกลองพินแคนขยับหมอลำร้องร้องออกท่าลีลา
สำหรับโรงเรียนเดชอุดมนะคะเป็นโรงเรียนมัธยมคณ ใหญ่พิเศษนะคะมีการส่งเสริมพัฒนา
ก็กระทั่งออกมาออกโชว์ลีลาลวดลายลำเพลินออกโชว์ลีลาลวดลายลำเพลิน
บุคลากรให้มีความรู้และประสบการณ์ในด้านการเรียนการสอนให้มีคุณภาพนะคะ
ยกขาสายเอวยักไหล
ครับนี่ก็คือวัฒนธรรมของอุบลราชธานีครับ หมอลำทำนองอุบลนะครับ
ยกขาสายเอวยักไหลวาดแขนไปออกลายลีลา
ตอนนี้มาเป็นลำเพลินนะฮะกกขาขาว
จังหวะเราใจจริงนะ
และการแสดงของนักเรียนโรงเรียนเดชอุดมนี้นะคะ
จังหวะเราใจจริงนะดูแล้วแววตาเพลิดเพลินเจริญใจดูแล้วแววตาเพลิดเพลินเจริญใจมาได้อายมาลำเพลินห้องส่งมาได้อายมาลำเพลินห้องส่งใจประสงค์ถือไฟไปหนา
ได้รับรางวัลชนะเลิศในงานศิลปหัตถกรรมด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณฝ่ายบริหารของโรงเรียนเดชอุดมทุกท่านเลยนะคะรวมทั้งคุณครูผู้ฝึกสอนค่ะ
ดง แค้นเอ้ยแค้นให้เจ้าเป่าจนจงเป่า จนกระสิออกอารมณ์พันใจกระโปรงแค้นเอิญยางมา
ครับและตอนนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับเทียนประเภทติดพิมพ์จากวัดมหาวนารามครับ
ไปลำมองเด้อไอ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 เด้อ
วัดมหาวนารามหรือเรารู้จักกันดีในชื่อว่าวัดป่าใหญ่นะคะ
ใช่ครับก็เป็นที่ประดิษฐานนะครับของ
พระเจ้าใหญ่
พระคู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับ
ใช่ค่ะ พระเจ้าใหญ่อินแปลงนะคะ วัดมหาวนารามสำหรับวัดมหาวนารามนี้นะคะ ก็ได้แชมป์ หลายสมัย
ครับ และปีนี้นะครับน่าจับตามองครับ สวยงามมากครับสำหรับเทียนประเภทติดพิมพ์นะครับของวัดมหาวนารามครับ
น้องไทยค่ะ ขอดูต้นเทียนและขอดูรำด้วยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะปรบมือส่งให้กับโรงเรียนเดชอุดมอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับลำเพลินกกขาขาวค่ะ
คือฮอดสมัยเป็นบ่าวครับพี่แอน ไปฟ้อนนาห้านได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ ค่ะท่านผู้ชมที่เคารพคะมาดูต้นเทียนสวยๆนะคะ ประเภทติดพิมพ์จากวัดมหาวนารามนะคะ งดงามมากทีเดียวนะคะ